ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมารีวิวตัว นี่ครับ Premium Arsenal นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับผ่านเว็บนะครับ แบบ 100%นะ ตัวนี้ก็จะมี ฟังก์ชันให้เลือกนะครับ 4 โหมดนะครับ แบบสำหรับ คนที่แบบ ไม่อยากแบบปรับแต่งค่าเองนะ ผมก็จะเซตไว้ให้ 4 preset นะครับ นี่นะ ก็จะมีแบบพวกเต็มระบบสายเดิมพัน roleplay แล้วก็ training นะครับ พวก preset พวกนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในแบบที่ตัวเองอยากได้นะ ก็สามารถปรับได้นะว่าอยากแบบให้มันขี่ง่ายขี่ยากอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเซอีโมทุกมุม หรือว่าอยากให้งัดหรือไม่งัดก็ได้นะครับ แบบมีดงัดมุมง่ายอะไรอย่างนี้นะ สิงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ พวกค่านะก็จะมีให้เลือกแบบ 30 ค่าเลยนะ ก็จะมีแบบ พวกค่าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับอาวุธนะ ก็จะมีแล้วก็จะมี bypass ให้นะ bypass ghost bypass CR นะครับ ก็นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมี log การแจ้งเตือนใน Discord นะครับ สามารถเชื่อมกับ webhook ของเราได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแบบ real time นะครับ แล้วก็จะปรับค่าแบบ real time นะ เวลาทุกคนรีเซ็ตค่านะครับ แบบค่ามันก็จะปรับรีเซ็ตแบบ real time นะ ก็ หายห่วงเรื่องการโดนเช็คในเกมนะครับ เราสามารถแบบปรับค่ากลับได้เลยนะครับ เวลาจะโดนเช็คนะเราก็สามารถรีเซ็ตค่าแบบนี้ได้เลย อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยรีเซ็ตค่าปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้น successfully นะครับ ก็คือเรารีเซ็ตค่าเรียบร้อยแล้วนะ ค่าทุกอย่างก็จะกลับเป็นปกตินะครับ ก็จะเหมือนเราแบบ clean clean เลยนะ เครื่องเรา clean clean นะครับ ตัวนี้ก็จะแบบ run ติดเครื่องนะครับ แบบ run ครั้งเดียวติดยาวๆนะครับ ไม่ต้องแบบ มา run ทุกรอบนะครับ ก็จะแบบเล่นได้ชิวๆนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บพร้อมลั่นอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ แบบพวกฟังก์ชันแบบ ผมจะมารีวิวแบบฟังก์ชันโหมด4แล้วกันเต็มระบบ ผมก็จะมาใช้ให้ดูนะ นี่นะครับ พอเราเซตใช่ไหม เราก็สามารถเล่นได้เลยนะ นี่มันก็จะขึ้นนะครับ new value นะครับ เห็นไหมก็คืออันนี้ค่าเราก็ได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปลั่นได้เลยแต่ผมจะไปเล่นให้ดูนะครับ ว่าค่ามันเปลี่ยนจริงนะ นี่จะแบบเต็มระบบนะพีหมดนะครับ ว่ากูตายดูทรงละ อึ๊บ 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 เราก็สามารถปรับได้หมดนะครับ ให้แบบ มันหัวแหว่งหรือว่าไม่แหว่งอะไรอย่างงี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน พูดเยอะหรอกนะเต็มระบบว่าหัวไม่แหว่งนะ สามารถปรับได้หมดนะครับ แล้วแต่คนครับตามสไตล์ ที่นี่นะครับเต็มระบบว่าไม่มีใครวัดไหว นะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อที่ลิงก์ดิสข้างล่างหรือว่าเข้าไปซื้อในเว็บได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะอัปเดตให้ยาวๆนะ แบบชิลๆนิวยอร์กนะครับ มันเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ